อ่ะปั๊มจ๋าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ กำลังมาแล้ว
อันต่อไปนะครับผม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะฮะ ขอเสียงดังๆให้กับ ยาย่าหญิงนะครับผม นมปลอมมาแล้วครับ ว้าย
ฉีดขึ้นมาเครื่องค้างเลย ของชีแรงจริงๆ ชีขึ้นมาเครื่องคอมค้าง ของชีแรงจริงๆขึ้นมาทีเครื่องคอมพัง
ทักทายหน่อยครับทักทาย
พี่คิมมากพี่คิมมากเห็นเพลงเปิดแล้วเราเดินออกมาเลยอ่ะ พี่คิมจุดธูปให้หนูก่อน
ต้องจุดธูปด่วน
อันนี้ชิ้นแรกนะคะชิ้นต่อไป
จะไปไวกว่านี้อีก
ครับ ก็แล้วมาแล้วก็ไปนะครับผม
นั่งรอ ต้อง reset เครื่องใหม่เพราะเครื่องพังเลย
เนื่องจาก
ของชีแรงชีแรงไปแล้ว ฉันบอกแล้วจะทำการระบาดทำการระบาด ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป สวยจริง
ใครอยากฟังเพลงอะไรเขียน list เพลงได้นะเดี๋ยวปั๊มร้องให้ได้อีกแค่2เพลงเท่านั้นนะ
พร้อมแล้วเปิดเลยพี่
ฮะ
พร้อมแล้วเปิดไปเลย
เอาเพลงสากลไหมทำไมผู้ใหญ่แฟนคลับผมผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้กันหมดเลยฮะ วันนี้ใครสารภาพมาว่าแอบไปชิงช่องในน้ำมาบ้าง
ที่เห็นด้วย ปั๊ม
ผมจำได้นะพอเดินลงน้ำปุ๊บ
นั่ง
ขาตัวเองก็ไม่ได้สั้นถึงขนาดต้องอย่างเงี้ย
นั่ง นั่งนิ่งมากนั่ง
ยอมกันใหญ่เลย
แล้วมีการบอกอย่าเสียงดังนะไม่ออก
แล้วถ้าไม่ตายเป็นไงพี่หันตูดเข้ากับเรือ
นั่งนิ่งมาก คือสวย
ยอม ก็ได้อานิสงส์จากน้ำป้าๆไปทั่วหน้านะครับทุกคน มีความสุขกันไหม